ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอในหัวข้อ ชีวิตสุดแสนรันทดติดขัด หันหน้าไปทางไหนก็มืดมน ถือฤกษ์ดีวันพฤหัส จุดธูป16 ดอกบอกกล่าว ให้สวรรค์ช่วยเปิดทางโชคลาภ ทำมาหากินง่ายขึ้น การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหม เวลาอ่านคำทำนาย ดูดวง แล้วบอกว่าราศีของเราจะดี มีโชคลาภ จะได้เงินได้ทอง แต่ทำไมล่ะครับ ชีวิตจริงไม่เห็นจะดีเลย แบบนี้พูดง่ายๆ ว่าบุญมีแต่กรรมบัง ก็หมายความว่า สิ่งดีๆนั้นกำลังจะเข้ามาหาตามตำรา แต่กรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยก่อไว้ ซึ่งอาจจะโดยไม่รู้ตัวก็ตามนั้น มาบดบังไม่ให้โชค ชีวิตจึงอยู่ในช่วงตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น ทำดีไม่ได้ดี เจอแต่ปัญหาเข้ามารุมเร้า ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงลำบากมาก ขยันทำมาหากินก็แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้ว แต่ก็เหมือนว่ายังย่ำอยู่กับที่ ไม่ขยับไปไหน วันนี้เราจะมาเปิดทางสวรรค์ บอกเทวดาชั้นฟ้าให้เปิดทางแก่เรา ครับ ตามความเชื่อของคนโบราณ มักใช้การจุดธูป16 ดอก เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นการกล่าวขอขมาลาโทษ ในสิ่งที่เราทำไม่ดี หรือพลาดพลั้งไปในอดีต รวมถึงขอพรให้เทวดาฟ้าดิน มาช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเรา และเปิดทางให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำมาหากินรุ่งเรือง ทั้งนี้จึงจำเป็นจะต้องจุดธูปบอกกล่าวท่าน ทำพิธีให้ถูกต้อง โดยนอกจากจะขอขมาและขอพรท่านแล้ว ก็ควรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำมา ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย พิธีกรรมที่ทำนี้จะเกิดผลเห็นทันตา จึงได้นำมาบอกต่อ นั่นก็คือการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง เพื่อขอขมาต่อสิ่งลึกลับที่มองไม่เห็น ครับ ความเชื่อบางอย่างทำไปก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่เสียเงินเสียทองมากมายนัก แต่กำลังใจในการใช้ชีวิตของเรากลับมา ก็ทำไปเถอะ ท่านผู้ฟังครับ การจุดธูป16 ดอก ว่ากันว่า ใครที่มีชีวิตที่ติดขัด ไม่เป็นดั่งใจ สาเหตุนั้นอาจจะเกิดมาจากกรรมเก่า หรือติดหนี้กรรมจากอดีตชาติ หรืออาจจะบนบานศาลกล่าวไว้ แล้วเผลอลืมไม่ได้ไปแก้บน หรืออาจพลาดพลั้งไป การที่เราได้ว่ากล่าวสิ่งที่มองไม่เห็น เลยทำให้ท่านเหล่านั้นลงโทษ ทำให้เรามีอุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัด การเงินก็พลานขัดสนไปด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำการขอขมากรรม ที่ได้เคยล่วงเกินหรือไม่ได้ไปแก้บน ทำตามนี้แล้ว ชีวิตจะดีขึ้นทันตา เพียงท่านต้องมีสมาธิ ตั้งจิตให้มั่น และรู้สึกผิดจริงๆ ครับ ในการทำพิธีนี้ ควรทำในวันที่เป็นมงคล ซึ่งวันที่ว่าดีนั้น ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา และคนส่วนใหญ่ก็นิยมกัน คือวันพฤหัสบดี เพราะวันนี้ถือเป็นวันครู ส่วนช่วงเวลาในการทำนั้น ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะคนโบราณเชื่อว่า เทวดา พระภูมิเจ้าที่ ท่านจะอยู่ที่โลกมนุษย์แค่ช่วงเช้า คือไม่เกิน 12 นาฬิกา ส่วนช่วงบ่าย ท่านต้องขึ้นไปบนเทวสถานบนสวรรค์ ทำให้ช่วงเวลาบ่าย จึงกลายเป็นช่วงเวลาของผี สัมภเวสีนั่นเอง ดังนั้น การจุดธูปกลางแจ้ง เพื่อความปลอดภัย จึงขอแนะนำให้ทำพิธีในช่วงเช้า และก่อนเวลาเที่ยงวันครับ โดยท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ในส่วนของขั้นตอนในการทำพิธีนั้นนะครับ ให้ท่านจัดเตรียมธูปหอมจำนวน 16 ดอก และจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง หากเป็นบริเวณกลางแจ้งที่หน้าบ้านเราก็จะยิ่งดี โดยให้ตั้งนะโม3จบ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่ง ที่มีต่อกันในอดีต และปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของเรา ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง จะได้จองเวรอีกต่อไป และโปรดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพ บารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด จงช่วยเปิดทางและแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วย และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นนะครับ ก็ให้เราเอ่ยคาถาดังนี้ ปโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงด้วยเถิด สาธุ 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 ครับคาถานี้ใช้กล่าวสามจบ ซึ่งเป็นพระคาถาพญายม ที่ได้ประชุมกับพระอินทร์ พระพรหม ให้มีคาถาบทนี้ไว้ช่วยคน ให้รอดพ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก และภัยพิบัติทั้งปวง แล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้ปักธูปลงดิน แล้วไปทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วให้กลับมากรวดน้ำ ตรงที่เราปักธูปไว้ บอกกล่าวบุญที่ได้ทำมา แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าชะตา เจ้าของกายสังขารของตัวเราเอง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีหลายคนมักจะนำเงิน9 บาทไปฝังดินไว้ด้วย เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภเข้ามาหา ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ พิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนี้ ทำวันไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดนั้น แนะนำให้เป็นวันพฤหัสบดีครับ เพราะเป็นวันครู เนื่องจากพิธีจุดธูปนี้ ต้องการสื่อถึงพระครูบาอาจารย์ต่างๆที่เรานับถือ โดยฤกษ์มงคล ขอให้ทำก่อนเที่ยงในช่วงเช้า ซึ่งพระอาทิตย์จะขนาบกับโลก 90 องศาเหนือ เวลา 6:09 น.เป็นต้นไป แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆ ก็สามารถทำพิธีได้ตลอดทั้งวันที่มีแสงอาทิตย์ และบริเวณที่ควรจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนั้น ควรจุดธูปให้พ้นชายคาบ้าน ไม่มีหลังคามาปิดบัง แล้วปักธูปลงบนพื้นดิน พื้นหญ้า หรือกระถางธูปนอกบ้าน แต่ถ้าบ้านใครไม่มีบริเวณพื้นดิน หรือหญ้าเปล่าๆ ให้ปักบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่ หรือกระถางดินแทนก็ได้ครับ ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่บนคอนโด หอพัก ซึ่งไม่ค่อยจะมีพื้นที่กลางแจ้ง เวลาไหว้ให้ขยับตัวเอง ออกมานอกชายคา โดยตอนที่ปักธูปนั้น ก็สามารถปักร่วมในบริเวณศาลที่ปกปักรักษาตึกได้เลย แต่ถ้าบริเวณใกล้ๆมีพื้นที่ว่าง ก็ให้ปักลงบนพื้นดินจะดีกว่า แต่ก็ต้องดูความเหมาะสม และความปลอดภัยของบริเวณโดยรอบด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนี้ มีผู้คนนิยมทำกันมาก โดยหลายคนการันตีถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ อยากให้ท่านหาโอกาสลองทำสักครั้งดู ดังเช่นหญิงสาวรายหนึ่ง เธอได้โชคดีจากการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง โดยเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บ้านเลขที่ 38/1 บ้านกระทิง หมู่ 2 ตำบล 4 อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีบรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน พากันไปแสดงความยินดี กับนางสาวพิมพิลาศดาวงศ์อายุ 34 ปี ลูกสาวของนายประเดิมดาวงศ์ผู้ใหญ่บ้านกระทิงหมู่ที่ 1 ที่โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 โดยมีการนำเอาฝ้ายมาผูกแขนของนางสาวพิมพิลาศทั้งสองแขน เพื่อเป็นการแสดงความยินดีตามแบบของชาวอีสาน ซึ่งนางสาวพิมพิลาศได้นำเอาฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 045037 จำนวน 2 ใบ มาให้ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านได้ชื่นชมยินดี และได้พากันร้องตะโกนชัยโย3 ครั้ง ดังลั่นบ้านด้วยความดีใจ ที่ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านโชคดีถูกรางวัลที่ 1 ในครั้งนี้ โดยนางสาวพิมพิลาสได้กล่าวว่า ก่อนหน้าที่ตนจะโชคดี ตนได้รับคำแนะนำจากอาสาว และดูจาก TikTok ทราบว่าหากอยากโชคดี ให้จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง แล้วเอาเงิน9 บาทไปฝังดินไว้เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ให้มีโชคลาภเข้ามาหา หลังจากที่ได้ทำพิธีดังกล่าวแล้ว เมื่องวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ตนก็ได้ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ได้รับเงินรางวัลประมาณ 10,000 บาท จากนั้นช่วงประมาณวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ตนได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากยายคนหนึ่ง ที่นำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเดินเร่ขายที่หน้าบ้านของตน โดยตนได้ซื้อมาจำนวน 24 ใบ ส่วนการที่ได้เลือกซื้อฉบับที่ถูกรางวัลนั้น เนื่องจากตนชอบเลขหน้า 045 เพราะว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ และคิดว่าหมายเลขที่ออกรางวัลแล้ว หมายเลขนั้นมักจะวนเวียนมาออกใกล้เคียงกับหมายเลขที่เคยออกรางวัลไปก่อนนี้แล้ว กระทั่งบ่ายวันที่ 1 พฤศจิกายน ตนได้นำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้ มานั่งตรวจจากทีวี ที่กำลังออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล และปรากฏว่า ฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตนซื้อไว้ได้ถูกรางวัลที่ 1ทำให้ตนดีใจมาก ร้องตะโกนดีใจดังรั่นบ้าน รีบไปบอกพ่อแม่ให้ทราบ และตนได้รีบนำเอาฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่ 1ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ขุนหาญไว้เป็นหลักฐานแล้ว สำหรับเงินรางวัลที่จะได้รับจำนวน 12 ล้านบาทนั้น จะนำเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ที่มีอยู่ประมาณ 1 ล้านบาท จากนั้น จะนำเอาเงินไปทำบุญ ส่วนเงินที่เหลือ ก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวของตน โดยตนจะยังคงประกอบอาชีพขายขนมหวานที่ตลาดเช้า อำเภอขุนหาญเช่นเดิมต่อไป ท่านผู้ฟังครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หากทำตามวิธีเหล่านี้แล้ว ความโชคดีอาจเป็นคุณ หลายคนเชื่อว่า ฟ้าจะเปิดทาง ให้โชคลาภเข้ามาหาเรา เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นทันตาเห็น ได้เงินได้ทองตามคำพยากรณ์ทำนาย ทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญ คืออยู่ที่สมาธิ ความศรัทธา และความตั้งใจจริงของเราด้วยนะครับ
อัตนาโจทะยตนัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ